มึงคิดโง่ๆควายๆอย่างเนี้ยไงต้องรอไป10 เดือนตบัดสัตว์นะครับ ถ้าใครบอกว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์มา
Dangerous groups
ครับ
that we're dealing with now.
ตัวเลย นะถ้าบอกว่าตบัดสัตว์อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยครับ นะถ้าอนุทินนะครับมึงไม่ด่าอนุทินเลยอนุทินทำไมมาช่วยกูบ้างล่ะถ้ามึงมาเติมเนี่ยนะครับมันก็เกินกึ่งหนึ่งไง310บวกอนุทินเท่าไหร่ครับ70นะ70นะครับนะ70เป็น380ครับถ้าไอ้อนุทินนะครับถ้าพรรคไอ้หนูผีช่วยมึงนะ กูบอกเลยว่าเกินกึ่งหนึ่งของ750ไง ไม่ต้องใช้เสียงสว <laughs> เห็นหรือยังครับไม่ต้องครับไม่ต้องรอสว รอสวมา2 รอบครับ เขาก็บอกว่ามึงลดเพดานลงหน่อยเว้ย นะ112นี่กูกลัวว่ะ ไม่ลดครับนะพิธาไม่ลด มันไม่อยากเป็นครับท่านผู้ชม มันไม่อยากเป็นนายกมันจะลดได้ยังไงล่ะครับ มันไม่มีกึ๋นมันไม่มีความสามารถครับ นะทั้งพรรคมันเลยเห็นไหมครับมันให้สัมภาษณ์แต่ละทีนะครับ ถ้าอย่างมันจะโง่จะควายไปด่าเพื่อไทยได้ยังไงครับ ถ้างั้นมันก็สนับสนุนเพื่อไทยสิครับ นะเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยครับแก้รัฐธรรมนูญอย่างนี้มันไม่เคยสนับสนุน นะครับพรรคเพื่อไทยในการที่เขาจะจัดการกับสวหัว138+2เนี่ยนะครับเรื่องอยู่ดีไอทวีสอดส่องเขานั่นอยู่ครับแต่มันไม่เคยสนใจครับ นะมันไม่เคยสนใจนะผมถึงบอกว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ครับมันเข้ามาเพื่อหาแดกอย่างเดียวครับ เอานะครับ นะหลอกทรยศหักหลัง14 ล้านเสียงครับ ไปเป็นเสาค้ำครับ นะ ไปเป็นเสาค้ำให้อนุทินได้ยังไงครับ พรรคอนุทินเนี่ยมันพังงาบพังงาบครับเหมือนกับคนเนี่ยครับว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำแล้ว แต่มันเนี่ยนะครับไปช่วยให้เขาฟื้นนะครับ นะแทนที่มึงจะนะครับช่วยพรรคเพื่อไทยครับ นะช่วยพรรคเพื่อไทยให้เขาจัดการกับสวหัวกับเขากระโดงครับเรื่องนี้ ตอนนี้เงียบไปครับ นะพรรคอะไรล่ะพรรค กระท่อนกัญชาเขาไม่ได้เลือกมึงไม่เลือกยังไม่พอนะทาราเศษมันจะบอกว่าโอ้ย กูจะออกกฎหมายนะครับฆ่าคนที่แก้112โดยไม่ต้องขอหมายศาล มาสิแม่งฟังไหม <laughs> เห็นหรือยังครับ310เสียงครับมี310เสียง นะมึงทำไมไม่โทษล่ะครับพวกที่ไปตบัดสัตว์ไม่เลือกมึงน่ะไอ้เท้ง ไอ้ลังสีมันโลม นะอีไหมอีไอ้วิโรจน์มึงทำไมไม่โทษภูมิใจไทยไม่ยกมือให้มึงด้วยล่ะมึงทำไมไม่โทษเพื่อไทยอ่ะ เพื่อไทยเขายกมือให้มึงตั้ง2 รอบครับ แล้วมันไม่ผ่านตรงไหนพี่น้องรู้ไหม นะ มันมีสว250ตัวครับสัตว์เลี้ยงของนะครับไอ้สามปอมันเลี้ยงไว้เพื่อที่จะยกมือสนับสนุนให้เป็นนายกไง นะครับเทียบเท่าสสครับท่านผู้ชมมันมีขนาดนั้นมันมีสว250ตัว ที่ไอ้สามปอมันเลี้ยงไว้เพื่อที่จะหนุนให้มันเป็นนายก แต่ปรากฏว่าเสียงมันไม่พอไงครับเสียงมันไม่พอมันได้แค่40เสียงเนี่ยมันเป็นนายกไม่ได้ไอ้ประยุทธ์น่ะมันเป็นนายกไม่ได้มันก็ไปเป็นองคมนตรีเห็นไหมพี่น้อง <laughs> โอ้โหมึงโทษแต่เพื่อไทยบอกว่าตบาดสัตว์มึงไม่เคยโทษพรรคพ่อมึงเลยพรรคภูมิใจไทยนะพรรคไอเนวินไม่เลือกมึง นะ เขาไม่ได้เลือกมึงเลยแต่มึงไปโทษพรรคเพื่อไทยเขายกมือให้มึงทั้งสองครั้งสองรอบ มึง นะมึงเล่นกันแบบนี้เหรอครับการเมืองครับกูพวกกูก็เสียหายสิครับตบัดสัตว์ตรงไหนมาจตุพรตบัดสัตว์ตรงไหนในเมื่อสวพวกมึงนะครับมึงไม่โทษสวเลยไม่เลือกมึงนะ แล้วแต่มึงมาโทษเพื่อไทยว่าตบัดสัตว์มึงไม่โทษสว250ตัวเลย ที่เขานะครับนะสภาทั้งหมดขนาดนั้นพี่น้องต้องเข้าใจสิครับมี750คน นะต้องใช้เสียงนะครับกึ่งหนึ่งของ750เพราะว่ารวมสวด้วยครับสสมี500คนสวมี250นะ <laughs> พวกมา ไม่โทษสวไม่โทษพรรคที่ไม่เลือกมึงเลยพวกพิธาครับแต่มึงมาโทษพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์ ถ้ามึงโทษอย่างนี้นี่ได้พวกกูก็เสียหายสิครับกูเชียร์พรรคเพื่อไทยกูก็เสียหายดินะอะไรก็ตบัดสัตว์อะไรก็ตบัดสัตว์นะครับตบัดสัตว์พ่อมึงเหรอครับ เห็นหรือยังครับแต่เวลามึงไปยกมือให้กับอนุทินเนี่ยนะครับ นะ <laughs> ไปยกมือให้อนุทินเนี่ยมันคืออะไร ไอ้เท้งมันคืออะไร นะพวกมึงหมาหรือคนกูถามหน่อยมึงเป็นคนหรือเป็นหมามึงไปยกมือให้มันได้ยังไงที่ผ่านมามันไม่เคยยกมือให้มึงมันกระทืบมึงขัดขวางมึงทุกวิถีทาง มึงไปเติมเชื้อเพลิงไปเติมน้ำมันให้เขานะให้มันไปเป็นเสาค้ำให้เขาให้เขาฟื้นคืนชีพ นะปีศาจเห็นไหมตอนนี้เขาเป็นเจ้าปีศาจแล้วมึงจะควบคุมเขาได้ไหมล่ะสวก็ของเขา138บวก2นะเขากระโดงก็เป็นของเขา <laughs> แล้วมึงอย่ามาโทษมาเห่าโอ้เพื่อไทยเพื่อไทยเพื่อไทยนะครับ พี่น้องต้องเข้าใจนะครับบอกว่า750เสียงอ่ะ705เสียงเนี่ยครับ สามพรรคการเมืองที่ผมเอ่ยเนี่ย310 310นะครับเกินกึ่งหนึ่งเท่าไหร่ครับ ของ750เท่าไหร่ นะ เท่าไหร่ครับท่านผู้ชมมันก็300นะครับ310มันขาดเสียงอยู่เท่าไหร่พี่น้อง นะ <laughs> ถ้าภูมิใจไทยมายกมือให้มันพิธาได้เป็นนายกขาดอยู่70กว่าเสียงรู้ไหมพวกควายพวกไม่รู้เรื่องมึงคงมาเห่าโอ๊ยตบัดสัตว์ตบัดสัตว์ข้ามขั้ว ข้ามขั้วครับ แต่พวกมึงยังคิดโง่ๆแบบโง่ๆควายๆว่ารอไปอีกจนกว่าสวนี้จะสิ้นสภาพสวนี้เขานะครับเขาจะหมดวาระนะครับสวในข้อของประยุทธ์นะครับที่มันเลี้ยงไว้นี่ครับ250ตัวมันจะพ้นวาระนะครับ10 เดือนต่อไปครับแต่มันบอกว่าต้อง นะครับประเทศเนี่ยครับต้องรอพวกมัน10 เดือนครับถึงจะให้วิธาให้โอกาสวิธาอีกครั้งหนึ่ง มันรอได้เลยครับ นะประเทศมันรอได้เลยครับ นะประเทศชาติมันไม่ใช่ว่านะครับ นะประเทศไม่ใช่ว่าเป็นของกลุ่มใดกลุ่มหนึ่งนะครับคนไทยเนี่ยเขาบาดเจ็บมาตั้งแต่นะครับ ตั้งแต่โควิดแล้วครับมึงจะให้รออะไรล่ะครับ นะ มึงต้องมึงคนเดียวใช่ไหมต้องพรรคของมึงใช่ไหม นะ ถึงจะนะครับ ถึงจะประเทศนี้ถึงจะเดินได้ถึงประเทศนี้ถึงจะอยู่ดีกินดี นะต้องให้รอพรรคมึงเหรอพรรคอื่นเขาไม่มีความหมาย นะครับตามหลัก การสากลครับ พรรคอันดับหนึ่งตั้งไม่ได้ก็พรรคอันดับสอง เห็นหรือยัง พรรคอันดับสองก็คือเพื่อไทยไงครับ นะเพื่อไทยได้141เสียงครับนะเขาก็มีสิทธิ์ นะครับนะเขาจะทำไมจะต้องไปรอมึงครับ นะ แล้วอย่าลืมนะครับว่า ไอ้ประยุทธ์มันก็เป็น รัฐบาลรักษาการอยู่ครับ อะไรจะเกิดขึ้นครับรอไปเป็น10 เดือนเป็นปีครับ นะประชาชนรอความช่วยเหลือรอการแก้ไขครับใครจะไปรอมึงล่ะครับ นะต้องพักมึงพักเดียวใช่ไหมประเทศนี้นะครับ ถึงจะมีความสงบถึงจะมีความอยู่ดีกินดีกูถามหน่อยมึงคิดโง่ๆควายๆอย่างนี้ไงต้องรอไป10 เดือนตบัดสัตว์นะครับ ถ้าใครบอกว่าพรรคเพื่อไทยตบัดสัตว์มา ครับ ตัวเลยนะถ้าบอกว่าตบัดสัตว์อย่างที่ผมพูดมาเนี่ยครับ นะถ้าอนุทินนะครับมึงไม่ด่าอนุทินเลยอนุทินทำไมมาช่วยกูบ้างล่ะถ้ามึงมาเติมเนี่ยนะครับมันก็เกินกึ่งหนึ่งไง310บวกอนุทินเท่าไหร่ครับ70นะ70นะครับนะ70เป็น380ครับถ้าไอ้อนุทินนะครับถ้าพรรคไอ้หนูผีช่วยมึงนะ กูบอกเลยว่าเกินกึ่งหนึ่งของ750ไง ไม่ต้องใช้เสียงสว <laughs> เห็นหรือยังครับไม่ต้องครับไม่ต้องรอสว รอสวมา2 รอบครับ เขาก็บอกว่ามึงลดเพดานลงหน่อยเว้ย นะ112นี่กูกลัววัว ไม่ลดครับนะพิธาไม่ลด มันไม่อยากเป็นครับท่านผู้ชม มันไม่อยากเป็นนายกมันจะลดได้ยังไงล่ะครับ มันไม่มีกึ๋นมันไม่มีความสามารถครับ นะทั้งพรรคมันเลยเห็นไหมครับมันให้สัมภาษณ์แต่ละทีนะครับ ถ้าอย่างมันจะโง่จะควายไปด่าเพื่อไทยได้ยังไงครับ ถ้างั้นมันก็สนับสนุนเพื่อไทยสิครับ นะเพราะว่าเพื่อไทยเนี่ยครับแก้รัฐธรรมนูญอย่างนี้มันไม่เคยสนับสนุน นะครับพรรคเพื่อไทยในการที่เขาจะจัดการกับสวหัว138 บวก 2เนี่ย นะครับเรื่องอยู่ดีไอทวีสอดส่องเขานั่นอยู่ครับแต่มันไม่เคยสนใจครับ นะมันไม่เคยสนใจนะผมถึงบอกว่าพรรคการเมืองพรรคนี้ครับมันเข้ามาเพื่อหาแดกอย่างเดียวครับ เอานะครับ นะหลอกทรยศหักหลัง14 ล้านเสียงครับ ไปเป็นเสาค้ำครับ นะ ไปเป็นเสาค้ำให้อนุทินได้ยังไงครับ พรรคอนุทินเนี่ยมันพังงาบพังงาบครับเหมือนกับคนเนี่ยครับว่ายน้ำไม่เป็นจมน้ำแล้ว แต่มันเนี่ยนะครับไปช่วยให้เขาฟื้นนะครับ นะแทนที่มึงจะนะครับช่วยพรรคเพื่อไทยครับ นะช่วยพรรคเพื่อไทยให้เขาจัดการกับสวหัวกับเขากระโดงครับเรื่องนี้ ตอนนี้เงียบไปครับเป็นไงครับ นะ เท่ากับมึงเนี่ยครับ นะ เอาดาบไปให้โจรเอาปืนไปให้โจรครับ พวกโง่พวกควายครับ โจรมันก็กลับมาปล้นบ้านพวกมึงเป็นไงครับ